ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้า ทักทายในช่อง Lady Mango วันนี้เอทำพิซซ่า หน้ากุ้ง ซอสซิส แล้วก็ เอ่อหัวหอมพริกเบล อันนี้เนื้อจ้าเพื่อนๆจ๋า พ่อก็กินอาหารไทยเกือบทุกวัน พ่อก็อยากกินอาหารฝรั่งมั่ง จัดให้นะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวอบเสร็จเดี๋ยวเอเอามาให้เพื่อนๆชมนะ นี่ อยู่ที่เมืองไทยก็ไม่เคยใช้นะไอ้เครื่องแบบนั้นเพื่อน เพิ่งมาใช้ที่อยู่เมืองนอกนี่แหละเพื่อนจ๋า อืม ตั้งเวลานะคะ นี่ สวัสดีนะคะ แล้วก็ เอพาเพื่อนๆเดินชม ท่ามกลางหิมะนะคะเพื่อนจ๋า ตั้งเวลาไว้ละ เดี๋ยวพอสุกเดี๋ยวเขาก็จะบีบอย่างเงี้ยเพื่อนจ๋า อ้าว คุณผัดไทย ทักทายในช่อง Lady Mango หน่อยนะคะ อันนี้น้องแมวเอ๋ <laughs> น้องแมว น้องแมวน่ารัก หอมหน่อย หอมแม่กัน หอมแม่กัน โชว์เพื่อนๆกันว่าเรารักกันนะลูก ว่าเรารักกัน นี่อายุหกขวบแล้วเพื่อน หกปีแล้วนะ <laughs> ดมดมดมว่าแม่ไปทำอะไรมา เอ๊ะ โอ้ รักกัน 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 เพื่อนๆจ้า รักแม่ รักแม่เหรอลูก <laughs> รักแม่ โอ้ย โชว์เพื่อนๆว่ารักแม่ นะลูกนะ หนูเดินเล่นเปล่า ฮะ You ready? ฮะ หนูเดินเล่นหรือเปล่า You ready? ฮะ มองหน้าจะออกไปเดินเล่น ไปป่ะ ไป มาลูกมา มา ลงมา ไป เดินเล่นนะ เดินเล่นหิมะไป ไปชวนเพื่อนๆชมเล่นเล่นหิมะก็ลูกไป เออ อุ้ย นู่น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  คุณ คุณโควี สายตูดแล้ว ออกกำลังกาย พ่อเอาเค้กพวกอะไรวางไว้ น้องนกก็อยู่ตรงต้นไม้ก็บินลงมากินเพื่อนๆจ๋าเอ็นดู ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารของน้องนกเหมือนกันนะเพื่อนๆจ๋าน่ะ นี่ เออ เป็นกล่องๆเนี่ย พอเอาอาหารน้องนกเอาใส่ไว้ แล้วน้องนกก็มากิน ก็หนาวนะ แต่ว่าไม่ค่อยแบบหนาวมาก มันเริ่มอุ่นๆแล้ว แต่ควันออกปากหน่อยๆ อุ้ย นี่ขาวโพลนเลย แดดเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆ อืมพ่อ พ่อเดินสำรวจดูแลอู้ แคคเกอร์ปีนลงมาแล้ว แคคเกอร์อยู่ในใต้นี้ปะ พ่อเดินไปดู อ่า ไก่ไก่ให้ไข่กี่ฟอง เพื่อน โควี่มาทักทายกันในช่อง Lady Mango หน่อยสิลูก ไปไหนกันนะ พ่อไปดูไก่ ปะไทยปะไทยดูทำท่าทำท่าเพื่อนกล้องแสงแสงเห็นไหม ปะไทยเข้ามา หนาวไปแล้วมา ปะไทยลูก ปะไทยเข้ามา ผัดไทยเล่นอะไรกันวะผัดไทยเล่นอะไรกันอยู่ในใต้ มองผัดไทยไม่เข้าไปนะลูก ไม่เข้าไปนะ เอาลูก จะเข้ามาในใต้นั้นไม่เข้า เข้าบ้านเลย ชวนกันเข้าไปในใต้ถุนบ้าน เนี่ย ปวดฉี่แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพ่อได้ไข่กี่ฟอง มาเดากันนะเพื่อน นี่ กำลังกำลัง อบกัน เดี๋ยวเรามาเดา
Two eggs.
<laughs> พ่อบอกสองฟองเพื่อนๆ ไข่
Got one this morning though, so three eggs today.
อ๋อ มีสามฟอง ตอนบ่าย ตอนเมื่อเช้านี้พ่อไปเก็บฟองนึง ตอนนี้ตอนเย็นเก็บได้สองฟองเพื่อนๆจ๋า นี่ ไอ้นี้ส่วน พริกกับพวกอันเนี้ยใช้ไม่หมดที่เอแต่งหน้าไว้นะก็เก็บไว้ทำอาทิตย์หน้าได้ ทำอาหารไทย พ่อ พ่อเขาก็อยากนึกอยากกินอาหารฝรั่งบ้างไงเพื่อนๆเหมือนเรานะกินอาหารฝรั่งบ่อยๆเราก็อยากกินอาหารไทยอย่างเงี้ยนะ นี่เปลี่ยนรสชาติ แต่พ่อบอกว่าฝีมือพัฒนาขึ้นอืม เอ๋ก็อมยิ้ม นี่ นี่เอาไว้ทำครั้งต่อไป พัฒนาฝีมืออย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาเป็นเอ่อพิซซ่าเป็นแผ่นอันนี้มาเลยเพื่อนๆแบบเอ๋กับสามีไปหาซื้อเอ่อแผ่นพิซซ่าที่แบบเป็นนวดเอานะหมดขายดีจัดไม่มีมีแผ่นพิซซ่าแบบเป็นขนมปังเลย two minutes that is
No.
that we see what look like.
You forgot to turn oven on. Still cold.
Huh?
You forgot to turn oven on. It's still cold.
Inside?
Yeah. No, I'm just teasing you.
<laughs> งง <laughs> เออเดี๋ยวเรามาชมกันนะเพื่อนๆจ้าต้องใส่ถุงมือถุงมือพอก็หาอะไรทำไปเรื่อยวันๆนะขยันน้องแมวชวนกันมาเล่นในใต้ถุนละหนึ่งนาที เดี๋ยวพอหน้าหน้าหิมะไปนะ เดี๋ยวพ่อก็ปลูกผักนะเพื่อนปลูกผักเต็มไปหมดสารพัดผักพริกนี่ให้เต็มหมดเลย เดี๋ยวพาเพื่อนไปปลูกผักด้วยกัน ผักนี่ เอานี้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ซอสก็ใช้ไม่ใช้ไม่หมดเดี๋ยวทำต่อไป Oh, Dad, you make this one.
Yeah, mix up.
Oh, gonna eat with pizza. Yeah.
Yeah.
อุ้ย <laughs> ยืนรอพิซซ่า
Not done yet. Ten,
You think not gonna take time?
ten more, ten more minutes.
Gonna burn. <laughs> พ่อบอกอีกสิบนาที <laughs> เดี๋ยวเรามา นี่ได้ละเรามาชมกันนะเพื่อน But you want more? What that look like more? What?
Put up here. Yeah, it's not done yet.
Not done yet. พ่อบอกกับยังนะเพื่อนๆจ้าโอเคใส่ตักใส่ไปไหม
You need more, more cheese on.
More cheese
Yeah. Hmm.
that in up here a lot of cheese but
Okay, put it back in there.
เดี๋ยว อืม ยังยังไม่ได้ ในซองมันเขียนไว้บอกว่าความร้อน ความร้อน สี่ร้อย พอเปิดออกมาใช้ประมาณเจ็ดนาทีเขาบอกงั้นนะ มันไม่ได้
What you should have done was take onions
Yeah.
and pepper and put in pan with butter and cook until they're almost cooked done, and then put them on pizza.
อือฮะ Quicker.
Yeah, it's quicker.
อ๋ อ พ่อบอกเอาเอาพริกหยวก แล้วก็หัวหอม เอามาทอดใส่เนย แล้วก็เอาเอามาใส่กับเนื้อนะ มันจะเร็วขึ้น แต่มันก็จะหอมเนย แล้วก็ smell butter is taste good too that นะ
Mm-hmm.
Next time นะ that นะ <laughs> Extra next time next time
Next time, next time, next time.
<laughs> next week <laughs> พ่อขำ <laughs> บอกพ่อเขาก็บอกสูตรมานะเออเดี๋ยวเอ๋บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์หน้าอืม <laughs> ขำพ่อเดี๋ยวก่อนรอรอนี่ก็ เก็บถ้วยจานไว้ทำความสะอาดก่อนเพื่อนนี่เออก็ทำกับข้าวแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานเหมือนกันเพื่อน เอกสามีนะเอทำงานที่ร้านอาหารไทย <sighs> สองวันได้พอคาบข้าวเพื่อนจ๋าส่วนสามีก็ได้พอจ่ายค่ารถนะ ส่งค่ารถแล้วก็ส่งเงินที่ยืมหนี้เขามาใช้จ่าย มีผัวฝรั่งก็เหมือนคล้ายๆกันทั่วโลกเลยเพื่อนบางคนก็ไม่มีหนี้ก็สบายตัวไป คนไหนมีหนี้ก็ช่วยสามีผ่อนกัน ประมาณนี้มีอะไรมากมายเพื่อน มีข้าวกินมีกับข้าว ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่ถือว่าบุญมากๆเลยเพื่อนจ๋านะ ดูแลร่างกายสุขภาพหน้าหนาวด้วยเอนี่กลัวจริงๆเลยเวลาถ้าไม่สบายเนี่ยถ้าค่าใช้จ่ายที่อเมริกานี่หนักมากเลยนะเพื่อนๆโอ้แฟนเอเคยป่วยทิ้งอะแบบค่ารักษานี่แบบเต็มคาราเบลเลยก็ดูแลดูแล ถ้าดูดูแล้วสามีไม่ค่อยจะดีก็เอาหยูกเอายาให้กิน เอก็เหมือนกันถ้ารู้สึกเป็นหวัดหรืออะไรก็ต้องรีบรักษาตัวเลยนะ เพราะว่าอย่ามัวโอเอเลยล่ะเพื่อนจ๋าอยู่เมืองนอก ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ยังแบบยังแบบ เออ เดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยนะ เอนี่ต้องต้องนอนก่อนขอขอตัวทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนเลย บอกตัวเอง อย่าป่วยถ้าป่วยนี่ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันเพื่อนจ๋า เหลือหนึ่งนาที ทำของสุกของใหม่กิน มันก็ดีต่อสุขภาพ อย่ากินของแบบซ้ำนานเกินไปเอ่อกระพุ้งกระเพาะมันจะไม่ค่อยจะดีเพื่อนจ๋า เลือกเลือกกิน เพราะอายุเยอะแล้วไง นะคะ น้องสาว ลูกสาวพ่อ ไปทำงานที่บาร์เอารถจอดไว้ที่นู่นพอขี่รถมาไม่ได้หิมะมันเยอะจัด จอดรถไว้ที่ที่ทำงาน ให้พ่อไปรับสองวัน ไปกลับไปกลับนะ รถจอดไว้ที่ทำงาน โดนทุบ กระจกรถ เดี๋ยวนี้เด็กอะไรก็ไม่รู้ไปทุบไปหาเศษเหรียญเศษตังอะไรคิดว่ามีของมีค่าในรถนั่นแหละ ตอนนี้รถน้องสาวก็อยู่ข้างล่างนะ พ่อสั่งกระจกมาใหม่แล้ว พ่อก็เก่ง ซ่อมรถซ่อมอะไรได้หมดเลยเพื่อนจ๋าเนี่ยเวลาจอดลงจอดรถอะไรก็ ให้จอดตรงที่แบบดูเขามีกงมีกล้องก็จะดีนะ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเพื่อนจ๋า เออ รถของสาวเขาเป็นไม่ใช่สู้กับหิมะไง เขาซื้อรถเก๋งอะรถคันเล็กๆอะอย่างบางทีมาไปทำงานกลับมาเนี่ย ขึ้นมา มาจอดตรงที่เขาไม่ได้นะ จอดไว้นะเห็นไหม จอดที่แบบ อยู่ข้างนอกอะแสงมันไม่ค่อยเห็น จอดตรงหน้าปากทางแหละเพราะมันสู้กับหิมะเนินไม่ได้อะ ล้อรถอะนะ แฟนเอ๋นี่ ยังมีบุญนะ ได้มีล้อยางดีนะปีเนี้ย โอ้ทางนั้นไม่ดีนะ ต้องบางทีก็แฟนเอ๋ เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วก็จอดรถตรงนั้นเหมือนกัน สู้หิมะไม่ไหว ตอนนี้ได้ยางใหม่แล้ว ดีใจมากเลย โอเค เสร็จแล้วเพื่อนออกมา โอเค Dad โอ้ ชีสเยิ้มๆเลยเพื่อนจ๋า คิดว่าได้แล้วนะเพื่อน นี่ ปุ๊บไงเพื่อน เสร็จเรียบร้อย Dad ปึ๊บ ไปไหน ถามพ่อดิ พิซซ่าได้ยัง <laughs> I think it look like it done that
It's starting to smell like it's cooking.
burn. <laughs>
No, it's not burnt.
What do you think that?
See?
พ่อตรวจดูแผ่นก่อน Good Dad นะ
Yeah, it's good.
อืม นี่เพื่อน เสร็จเรียบร้อย แล้วโอเคค่ะเพื่อน <laughs> I cut it <laughs>
Give me.
always <laughs> that นี่ เก่งปะล่ะเพื่อนทำพิซซ่าทานด้วย พอบอกเรียก <laughs> เรียกมาทีไรโดนใช้ทุกที <laughs> I follow that every time that gonna do something for me นะ Dad นะ
Uh,
<laughs> เออ I think this one look really good that I like it.
yeah, yeah. Except they only got no nothing on it, just cheese and pepperoni.
อืม อืมโอเคค่ะเพื่อนเราไว้เอทานเพื่อนชมใหม่นะคะ ที่นี่อเมริกาวู้ขอตัวกินพิซซ่าก่อนนะคะเพื่อนนะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ